I wasn't born last night. I know these hoes ain't right. But you was blowing up her phone last night, but she ain't have a ring or not her ring on last.
จะดา ผู้หญิงกลางคืนเทปนี้นะคะ เราอยู่กันที่เวทีมวยราชดำเนิน เวทีมวยที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ ตอนนี้เขาก็โอ้โหทำใหม่ซะอลังการไฟสีสันสดใสมากแล้วเราก็มาแปลกมากเพราะว่าเราพามาท่องราตรีในแบบที่แบบบู๊ดุดันแบบไปดูคนเขาต่อยมวยกัน โดยเฉพาะเฮ้ยเอาหายไปแล้ว โดยเฉพาะคนนี้มาไม่ดูไม่ได้พี่บัวขาวบัญชาเมฆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงนะคะตามมาเลยค่ะ คือชาวต่างชาติน่าจะเยอะกว่าชาวไทยนะ เพราะว่าพี่บัวขาวก็เป็นคนที่แบบทุกคนรู้จักโดยเฉพาะชาวต่างชาติเนอะด้านนี้จะเป็นขายของนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปแลก ticket กันตรงนี้ เกงมวยนะคะ ซึ่งขึ้นชื่อมากๆเลย ประเทศไทยนี่ก็คือโด่งดังเรื่องกางเกงมวยไทยมาก เพราะว่า boxing ก็คือแบบต่างชาติก็แบบโอ๊ย boxer boxing อย่างนี้เนาะ กางเกงช้างพลาดไม่ได้ แล้วก็มี หมวกลายต่างๆราคาก็สมเหตุสมผลมาเลือกดูได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอถ่ายด้วยได้ไหมคะ ไม่ย้อนค่ะ วันนี้พี่มาเชียร์ใครคะ
วันนี้เหรอครับ พอดี บัวขาวโทรหาบอกว่ามาเชียร์หน่อยให้มา
ให้มาเชียร์พี่บัวเขาบังคับมาเลยใช่ไหมคะ
มันบังคับครับก็เลยต้องมา
โทษนะคะ sorry คือ แอร์มันเย็นนะ แต่ว่าคนมันเยอะหรือว่ายังไงไม่รู้ร้อนมาก นึกว่าจะหนาวกว่านี้ เปล่าจริงๆ อยากเซ็กซี่ อยากโชว์ ฝรั่งเต็มไปหมดเลยจ้า อุ้ยอุ้ยเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว Who you cheer?
I think Buakaw win, but I cheer my friend.
Oh, it's your friend? Oh, guys, don't be too obvious. This is Nayane's friend.
No, but I know Buakaw win.
Oh, where you from? What's your name?
Israel, my name Elad, Elad Suman. I fight one Lumpini.
Oh. อันนี้ก็เป็นการรำมวยไทยนะคะ จริงๆก็เป็นอีกหนึ่ง พิธีกรรมที่นักมวยทุกคนต้องทำเนาะเพื่อเป็นการเคารพเวทีเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเรียกขวัญและกำลังใจให้แก่ตัว นักชกเองอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือเป็นการยืดเส้นยืดสายก่อนที่จะทำการชกด้วยนะคะ เราก็พาเพื่อนสาวมาดูมวย
คนนี้แรก
วันนี้มาดูมวยครั้งแรกในชีวิตรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ไม่เหมือนในทีวีเลยนะ มันแบบ มันเหมือนแบบพอมีแรงคนเชียร์เยอะๆ มันยิ่งตื่นเต้นมากกว่าเดิม
เออแล้วแบบบรรยากาศแบบดีนะ
ใช่บรรยากาศมันพาไป ใช่ สนุกขึ้น
สนุกขึ้นนะ
ใช่
กลัวป่ะกลัวป่ะ
มันแต่พอดูของจริงมันไม่ได้ดูรุนแรงขนาดในทีวี ใช่ มันอาจจะเพราะแบบว่ามันเวลาทีวีมันจะแบบเน้นใกล้ๆ ใช่ประมาณนั้น
โป๊ะป้านี่
ใช่
อันนี้เราบัตรถูกด้วยไง คนนี้นะคะ คนนี้นกยูงนะคะแป๊บนึงเข้าปากผมเข้าปาก คนนี้มากันบ่อยหลายรอบแล้วกับเวทีราชดำเนิน มาทำอะไรบ้างพวกเรา
มาดูผู้ชาย
มาดูผู้ชายชอบใครคะ
ชอบ kota มากค่ะ
น้อง kotamiura ที่ได้มาแบบว่าต่อยกับพี่บัวขาว
ใช่สนุกมาก
ก็หลาย ๆ คนเลยเนาะเราก็ไม่พลาดสักแมตช์เลย
น้องหล่อมากค่ะ
เสียตังค์ไปเยอะไหมคะ
ผมเท่าๆกับคน <laughs> เท่าๆกับคนสัมภาษณ์อ่ะ
พี่ยอมพร้อมจ่ายค่ะ
ใช่
ซึ่งวันนี้น้อง kota ก็
มา
ด้วยเดี๋ยวเราค่อยไป
ใช่
ตามสัมภาษณ์ไหนอะอยู่ไหนอะอยู่เหรอ
เดินกลับไปแล้ว
เดินกลับแล้ว
ใช่
บัวขาวดิ
ขาวโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
แต่บรรยากาศดีมาก
ว่าน้องพี่ชอบไหม
เหมือนเราอยู่ต่างประเทศ
ใช่
เพราะเมียฝรั่ง
ใส่อลังการมาก
แอร์เย็นฉ่ำ
แอร์เย็น
แอร์เย็นฉ่ำแสงสีอะไรเหมือนแบบ หน้าแบบเหมือนไปเทคไปผับอะไปผับที่อังกฤษอะแสงสีมันได้
ถือว่าโอเคเลยให้กี่คะแนน
10เลย10
10ให้กี่คะแนนที่นี่
10 เต็ม 10 เลย
โอ้ยพูดตามกันมาผัวเมียกันให้กี่คะแนน
15 เต็ม 10 ค่ะ
อันนี้เอาใจเพื่อน
เอาใจใจใจ
จำได้ มันห้องน้ำชายเนาะมันก็จะชายหนุ่มเยอะมากเลยอ่ะ นี่แหละ สัมภาษณ์นิดนึงค่ะ คิดว่าใครชนะคะวันนี้
ใช่เหรอบัวขาว
แน่นอนชาวไทยอย่างเรา
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ ดักหน้าห้องน้ำผู้ชายเลย You think who's gonna win today? You? Me? I win?
Yeah, we fight.
Win your heart.
Oh,
You think who's gonna win? You think who's gonna win? Come on.
3 points, 3 points.
3 point score.
Yes, my boy is gonna win today.
Yeah, you win. You win.
No,
คิดว่าใครชนะ โอ้โอ้โอ้คิดว่าใครชนะอะไรล่ะเขาเพิ่งข้ามน้ำมาเดี๋ยวเราถามต่อดีกว่าดักตรงนี้ดีกว่ากับเพื่อนคนแล้วเมื่อกี้คิดว่าใครชนะวันนี้
น่าจะเป็นบัวขาวนะ
เฮ้ยเพราะอะไรรักชาวไทยอย่างเงี้ยหรอไม่เชียร์ประเทศอื่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
จากที่ดูมาก็บัวขาวตลอด
ตลอดเนอะเขาไม่เคยแพ้
ใช่
โอเค ดีมากครับ ขอบคุณครับโทษนะคะพี่คิดว่าใครชนะวันนี้คะ
บัวขาวสิครับ
โอ้โห ไม่มีคนไทยตอบอีกทีมเลยเนาะเนอะพอพูดชื่อไม่ถูกเชียร์ใคร
บัวขาว
บัวขาวค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาสวยๆ ตรงนี้เลยขออนุญาตนะคะเชียร์ใครคะ
บัวขาว
บัวขาว
บัวขาวค่ะ
ชอบเตะต่อย
ชอบเตะต่อย
เอ้ยอย่าเตะพี่แล้วกันนะ เพราะว่าพี่ไม่ได้เลยหนูนักมวยแล้วป่ะเนี่ย
สวัสดีครับ
สัมภาษณ์หน่อยค่ะ เห็นพี่ปามาหลายแมตช์เหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นอะไรกับที่นี่ มีหุ้น
ไม่เปล่าเปล่าพอดีรู้จากพวกพี่เขาชอบดูมวยกันแล้วก็เราก็ชอบดูด้วย
หรอ
ใช่
มันน่ากลัวไหม
เออ
สำหรับผู้ชาย
ไม่นะ
หรอ
ใช่
ความรู้สึกเป็นยังไง
แต่ถ้ามันมีเลือดอะเราก็จริงๆเป็นคนกลัวเลือดไงแต่เราอยู่ห่างไงมันจะไม่ได้อะไรมากใช่และไอ้ตัวมันก็เป็นพิธีกรด้วยเพื่อนสนิทไงใช่
ก็มาเชียร์กันกำลังใจกันโอ้เห็นหน้าบ่อย วันนี้คิดว่าใครชนะคู่เมนของเรา
อ๋อผมเชียร์บัวขาวอยู่แล้วไง
เนาะ
ใครๆก็บัวขาวอยู่แล้วถูกป่ะแต่ไม่รู้เห็นเขาบอกว่าบัวขาวจะต่อยแมตช์สุดท้ายในไทยด้วย
หรอ
ใช่ครับ
เราก็ต้องเป็นกำลังใจให้เขากันเนาะ
ใช่ครับแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงหรือเปล่าหรือเพื่อนมันอาจจะอำก็ได้
อาจจะเป็นโปรโมทเปล่าโปรโมท
ใช่ มันจะบีบให้เรามาดูด้วยไงเออ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากพี่ปาสบายค่ะสวัสดีค่ะ
ได้เลย ขอบคุณครับ
Well, congratulations, ladies and gentlemen, the living legend,
ก็จบไปแล้วนะคะกับคู่ดุเด็ดเผ็ดมันพี่บัวขาวแล้วก็ยันนะยานายาเนช ซึ่งพี่บัวขาวก็ชนะไปแล้วนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่สนุกมากๆเลย แล้วก็เรียกคนผู้ชมมาจากหลากหลายที่มากเลย แล้วก็ดีใจที่กีฬามวยเนี่ยเป็นกีฬาที่ <laughs> ขอบคุณนะคะ เป็นกีฬาที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมา แล้วก็มีคนสนใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะไม่เฉพาะคนไทยนะทั่วโลกเลยหลากหลายประเทศเลยที่นี่ก็อยากให้คนไทยมาลอง สัมผัสประสบการณ์การเชียร์มวยเนาะมันสนุกมันแล้วมันก็ฟินฟินๆอ่ะ ก็วันนี้ก็จบกันแค่นี้นะคะ รอดูว่าเทปต่อไปจะพาไปไหน วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย And action แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับ CEO RWS นะคะ รู้สึกยังไงบ้างกับแมตช์วันนี้
ดีครับดีครับ ก็วันนี้คนเยอะแล้วก็บรรยากาศคึกคัก ทุกๆครั้งที่จัดแมตช์แบบนี้มาก็ดีใจที่คนชอบในมวยไทยเลยครับ แล้ววันนี้พี่บัวขาวก็แสดงให้เห็นอีกครั้งว่าเป็นสุดยอดแล้วก็เป็นตำนานจริงๆใช่ของเป็นตำนานของวงการมวยไทยจริงๆครับเพราะว่านายอเนสเนี่ยของจริงของแข็งมากๆรองอันดับ 2 ของราชดำเนิน
วันนี้เห็นเลยว่าเขาแบบสู้กันสุดฤทธิ์เลยเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับสุดยอดครับ
คุณแม็กมีอะไรอยากฝากเชิญชวนได้เลยนะคะ
ก็ฝากเชิญชวนทุกท่านครับ ถ้าใครยังไม่เคยมาดูมวยไทยครับที่ราชดำเนินครับบ้านของมวยไทย บ้านเกิดของมวยไทยครับผมแล้วก็เราเข้าสู่ New Era และมวยไทยยุคใหม่ เข้ามาดูได้ทุกเพศทุกวัยทุกชาติครับผมถ้ามีเพื่อนต่างชาติก็พามาได้ มี ลูกเด็กเล็กแดงจริง ๆ เด็กเต็มเลยนะครับ แล้วทั้งมีทั้งผู้หญิงทั้งเด็กทั้งคนทุกเพศทุกวัยจริง ๆ ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาดูมวยไทยกันที่ราชดำเนินครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะพี่ขอสัมภาษณ์นิดนึงค่ะ
ครับผม
อยากถามว่าเจ็บคอไหม
ก็จริงๆตอน โอ้มีตัดกล้องนะกล้องไป จริงๆมีตอนต้นรายการอะที่ไม่ค่อยสบายแล้วเสียงมันหายไปอยู่หน่อยนึง
รู้สึกยังไงที่ได้มาทำตำแหน่งนี้คะมันคืออะไรมันคือ
มีบ้าง
host ใช่ไหม
ก็เป็นน่าจะเรียกว่าเป็น ring announcer มากกว่าเป็นผู้ประกาศมวย ใช่ใช่
ขอนิดนึงขอนิดนึงถ้าเสียงยังไหวอยู่
Ladies and gentlemen, this is Muay Thai. This is Rajadamnern.
นี่ค่ะระฆังสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่จะบอกว่าหมดยกแล้วนะคะ อยู่ตรงนี้นี่เอง บอกกระแสมวยไม่ยอมพาไปอ่ะ ขี้เกียจยุ่งเหรอไม่อยู่ไป